คุยกันหน่อยครับแฟนมวยเสือคิมกับเจคเนี่ยถ้าเสือคิมไม่โดนน็อกจะแพ้แผลไหนหรอแพ้แผลแบบเจคขยันออกอาวุธแล้วเสือคิมเจ็บต้องถอยหนีอย่างนี้หรอคือการหนีของมวยไทยเนี่ยมันกอดไม่ได้หรอหรือว่ายังไงทำไมเสือคิมถึงต่อถูกขนาดนั้นแต่ว่าผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่ดีมากวันนี้ผมเข้าไปดูเรทราคาที่เสือคิมนะครับเสือคิมต่อที่ราคาราวๆ สองหนึ่ง อ่ะคือสองบาทได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ก็ตีไปสัก สองหนึ่ง หรือ ห้าสอง ก็ได้แฟนมวยคิดว่ายังไงครับถ้าคุณเป็นเสือคิมคุณจะกินเจคพีคอกยังไงหรือว่าถ้าคุณเป็นเจคพีคอกคุณจะกินเสือคิมยังไงโอเคสองไฟท์ที่ผ่านมาของเจคพีคอกนั้นผมรู้ว่าเขาแข็งแกร่งแข็งแรงและบุกบูสู้ดีเดินเปิดเกมก่อนนะแล้วก็การที่เขาชนะนักชกญี่ปุ่นมาทั้งสองคนน่ะผมแกะมาทั้งสองไฟต์แล้วไฟต์ล่าสุดเนี่ยไม่มีอะไรหรอกไฟต์ล่าสุดนี่นักชกญี่ปุ่นแบบช้าแรงปะทะอะไรสู้เจคไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เจคมีและสิ่งที่เจคมีกว่านักชกคนอื่นคือความพยายามและ balance แกนกลางลำตัวที่ดีกว่านักสู้ทั่วไปเพราะเขาฝึกมาแบบนั้นความแข็งแกร่งแข็งแรงในการเบียดปะทะยืนเตะยืนต่อยเนี่ยผมก็มีความกังวลเหมือนกันว่าเออเสือคิมมันจะพลาดโดนเตะไหมหรือจะโดนหมัดไหมไอ้หมัดเนี่ยผมไม่ได้กังวลมากมายนะยิ่งลูกกอดลูกกอดสะพายแล่งถ้าหากเสือคิมทำได้นั่นยิ่งจะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำความท้าทายว่าเจคนั้นจะเล่นเกมกับเรายังไงคิดออกใช่ไหมฮะลูกกอดสะพายแล่งอ่ะคือกอดคอข้างนึงแล้วก็รวบใต้เอวข้างนึงแล้วก็ตีจุดนี้แหละจะเป็นจุดที่เจคนั้นทำอะไรเราไม่ได้หรือจะประกบคอไปเลยหากประกบคอตรงนี้มันก็ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างไฟล่าสุดของเสือคิมที่เพิ่งชนะมานั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เห็นแล้วครับว่าเสือคิมเนี่ยถ้าหากบวกหมัดสู้ต่างชาติไม่ได้การเดินเบียดเดินกอดและร่างกายของเขาก็กำลังดีขึ้นมาเรื่อยๆสำคัญที่สุดของเสือคิมในวันนี้ในการเจอกับเจคพีคอกศึกวันหนึ่งเจ็ดสามคือสภาพร่างกายล้วนๆให้แบบเอาฟอร์มสดๆของเจคกับฟอร์มสดๆของเสือคิมหลับตาดูใครก็นึกออกหลับตาคิดใครนึกออกเผลอๆบางคนอาจจะคิดว่าเจคเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเสือคิมซะอีกถามว่าจริงไหมมันก็มีส่วนนะครับที่ยืนมวยได้แข็งแรงกว่าเสือคิมแต่อย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาของเจคเนี่ยไม่ได้เจอ ฝีมือมวยชั้นมวยไทยอย่างที่ต้องเจอกับเสือคิมในวันนี้ครับสวัสดีครับผมบอล Boxing Fandom พูดคุยกันก่อนชกศึกวันหนึ่งเจ็ดสามนะครับมวยจะชกกันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็ลองมาพูดคุยกันคู่นี้ถ้าคุณเป็นเจ๊คุณจะแก้เกมยังไงและถ้าคุณเป็นเสือคิมคุณจะกินยังไงอันดับแรกผมบอกเลยว่าเสือคิมเป็นต่อ สองหนึ่งเนี่ยถือว่าถูกมากและถ้าใครไม่ต่อเนี่ยก็น่าจะเสียดายมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าการเปิดราคาแบบนี้เป็นการประมาทเสือคิมด้วยนิดนึงคือด้วยความจริงที่เราเห็นกันอ่ะมวยที่สูสีเปิดเรทดีคงเป็นคู่รถถังกับน้องโอ๋อย่างนี้นะ สามหนึ่ง หรือว่าพวกซุปเปอร์บอลพวกอะไรก็ตามแต่แต่ผมเห็นวันนี้เลยนะวันที่ผมอัดคลิปคือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดผมเห็นเรท สองหนึ่ง เนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะ หรือว่าเสือคิมจะแรงไม่ดีหรือว่าเสือคิมเนี่ยมีแนวโน้มในการฟิตซ้อมที่ไม่ค่อยเข้าทีมากนักสักเท่าไหร่เพราะว่าข่าวเสือคิมก็ดูว่าจะเบาๆหน่อยในการทำร่างกายการทำโน่นนี่นั่นต่างๆนานาหรือเสือคิมจะเบียดแพ้ให้กับเจคพีคอกด้วยสภาพร่างกายที่ไปชกที่ญี่ปุ่นแล้วปรับตัวไม่ได้ไปชกที่ญี่ปุ่นแล้ว อากาศหนาวจัดลดน้ำหนักไม่ลงต่อยไม่ออกเจคเนี่ยก็ไม่มีอะไรร่างกายเขาดีเดินบทเดินเบียดเจคมีอาวุธอะไรแข้งซ้ายครับผมว่าแข้งซ้ายเนี่ยสำคัญกว่าหมัดเขาซะอีกเขาจะขยันเตะแล้วก็เตะขึ้นมาได้เลยโดยที่แทบจะไม่ต้องมีการงงการง้างอะไรทั้งสิ้นนั่นนะครับเป็นอาวุธที่หนักและทำให้คู่ต่อสู้หลายๆคนเนี่ยที่รับอาวุธเขาก่อนก็ออกลูกจะเหนื่อยไปเหมือนกันโดนเตะคงเตะแขนนะนักชกญี่ปุ่นสองคนที่เราดูมาเจ๊เก่งจริงไหมผมบอกเลยว่าเก่งจริงครับร่างกายสำคัญกว่าความเก่งกาจของฝีมือเจ๊กผมว่าร่างกายเจ๊กดีกว่านักสู้ที่เขาปะทะมาแทบทุกคนเลยเขารู้ว่าเขาเสียเปรียบอะไรเขารู้ว่าอาวุธเขาน้อยกว่าคนอื่นแต่สิ่งที่เขาไม่แพ้เลยที่ผ่านมาคือร่างกายต่อให้เป็นเกมเบียดเบียดเขาก็เบียดกินมาด้วยสภาพร่างกายครับไม่ยอมถอยเบียดให้ตลอดเนี่ยฮะจึงทำให้เจ๊กชนะมาผมก็มีความเกรงกลัวเหมือนกันว่าถ้าหากเบียดกันมาเบียดกันไปแล้วเสือคิมปะทะสู้แรงร่างกายของเจ๊กไม่ได้อาจจะทำให้เสือคิมนั้นต้องออกลูกถอยนะพอออกลูกถอยแล้วรวมคะแนนครบยกก็ชี้ให้เจ๊กชนะไปก็ไม่แปลกอะไรแต่เราเห็นแล้วว่าการแก้เกมของเสือคิมในไฟท์ที่ผ่านๆมาน่ะการกอดคือสิ่งที่เสือคิมเอามาแก้ไขการกอดคอตีเข่าคือสิ่งที่เสือคิมจัดไปเป็นประจำอยู่นะในช่วงหลังๆนี้ครับถ้าเปรียบเทียบมวยคู่นี้นะครับเสือคิมล่าสุดเขาเพิ่งชนะซาเฟอร์ซายิกชนะคอมวูดแล้วก็ชนะพันลิตเนี่ยไฟที่ชนะซาเฟอร์ซายิกก็แก้ไขนะครับเปลี่ยนแปลงรูปเกมได้ดีคือพอลองปะทะกับนักชกที่ตัวสูงๆใหญ่ๆแล้วมันก็อาจจะลำบากนะก็เลยถึงขั้นต้องใช้เกมกอดคอปะทะเบียดเบียดในขณะที่คู่ต่อสู้ของเสือคิมอย่างเจคพีคอกเขาต่อยไว้ล่าสุดคือ ONE หนึ่งเจ็ดหนึ่งที่กาตาร์การต่อยกับชินจิซูซูกิชนะ ที เค โอ ด้วยนะฮะ แล้วก็การชนะในไฟนั้นเนี่ยเป็นการชนะแบบอ่าตีเข่าแล้วก็มีอ่ามีหมัด หมัดดุ้นๆเนี่ยเขาจะเขี่ยนะครับแรกๆเขาจะเขี่ยขาไปเขี่ยขามาแต่ผมมองว่าซูซูกิเนี่ยร่างกายไม่ได้อะไรเลยหมัดซ้ายของเสือคิมอ่าหมัดซ้ายของเจคบีคอกหมัดซ้ายแล้วก็ตามด้วยแขนข้างขวานะนวดเข้าไปอาจจะเจ็บเหรออาจจะจักจี้เหรอหรือยังไงแต่ถามว่าเจ็บจริงไหมผมเชื่อว่ามันเจ็บนะฮะแต่ว่าหมัดซ้ายของเขาเนี่ยมันเร็วอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับบางทีเขาหลอกที่จะต่อยขวาขวาข้างที่ไม่มีนวมเนี่ยแล้วก็ยับซ้ายมามันยับได้เร็วมากๆครับ balance ร่างกายเขาดีแกนกลางลำตัวเขามันดีเพราะว่าแขนเขามีข้างหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เวลาออกอาวุธต่างๆนานาเนี่ยแรงวงแรงเหวี่ยงมันจะต่างกันออกไปและมันทำให้เขาได้ฝึกร่างกายตรงนั้นมาจนถึงขั้นที่ว่าแกนกลางเนี่ยแน่นเอียดเลยยืนขาเดียวผมว่ายืนได้เป็นชั่วโมงอ่ะ คือแข็งแกร่งมากๆ balance ดีมากๆในขณะที่นักชกไทยของเราครับ ถ้าหากเพลี่ยงพล้ำ หรือว่าพลาดโดนหมัดสั้นๆเนี่ยจะหล่นไหม ก็คงถ้าเป็นเสือคิมแรกๆนะไม่แน่แต่เสือคิมตอนนี้ที่ชนะมาต่อเนื่องผมดูว่าเสือคิมร่างกายดีขึ้น จุดเดียวเลยที่เสือคิมจะแพ้คือไปตื่นอากาศ ไปสภาพร่างกายไม่ดี แค่นั้นเองครับ Boxing Fandom การันตีมวยคู่นี้ว่ายังมองเสือคิมเป็นต่ออยู่นะฮะ แล้วก็เป็นต่อมากกว่า สองหนึ่ง ที่ราคาปัจจุบันตรงนี้ด้วย แฟนมวยว่ายังไงก็คอมเมนต์เข้าบอกกันด้วยครับส่วนถ้าผมเป็นเจ๊กผมจะแก้เกมยังไงถ้าผมเป็นเจ๊กผมก็ยังน่าจะคงไม่ปะทะก่อนแล้วครับยังไม่ปะทะกลัวเสือคิมกอด ผมจะยังไม่ปะทะมากแต่ผมจะเดินอยู่จะเป็นคนเดินคุมถ้าเสือคิมจะกอดผมก็คงต้องแก้อาจจะเป็นด้วยการถีบหรือว่าพยายามต่อยหมัดกวนออกหมัดตลอดออกมาชุดวนเอาไว้เพื่อที่จะให้เกมเนี่ยมันเป็นการชิงกันออกครบสามยกและกรรมการคงจะชูให้กับคนที่ขยันออกอาวุธมากกว่าถ้าผมเป็นเจคผมจะยังไม่ชวนเสือคิมทะเลาะให้เร็วมากมายนักเพราะหากว่าเสือคิม แลกแล้วเสือคิมดูว่าจะสู้ผมไม่ได้นะสมมติผมเป็นเจคนะเสือคิมแลกกับผมเสือคิมโดนผมเตะเสือคิมโดนผมแยบแล้วถ้าหากเสือคิม เลือกที่จะเดินเข้ามากอดผมเลยล่ะ ผมคิดว่างานตัวนี้ผมอาจจะเสียเปรียบแล้ว ผมขอพูดตามตรงนะด้วยความที่แขนผมเนี่ยมันสมบูรณ์แค่ข้างเดียวถ้าหากโดนกอดแล้วก็ตีดีๆแล้วก็คำว่ากอดมันก็แน่นอนมันต้องมาด้วยพละกำลังที่อาจจะต้องเหลื่อมเลือดเหนือกว่าคู่ต่อสู้ด้วยใช่ไหมครับสมมติว่าเสือคิมมาด้วยร่างกายที่ดีเนี่ย เขากอดตีผมไปเนี่ยผมว่าผมหลุดยากแล้ว นี่คือสิ่งที่ถ้าผมเป็นเจคผมจะพยายามไม่ให้เสือคิมกอดผมจะต้องมีลูกถีบผมจะต้องออกหมัดแยบออกหมัดชุดต้านไว้ตลอดเวลาเสือคิมถลาจะมากอดผมจะต้องเผด็จศึกตอนนั้นให้ได้ แต่ในขณะที่ผมเป็นเสือคิมนะครับจริงๆเสือคิมก็น่าจะได้หมดนั่นแหละมวยคู่นี้สำคัญอีกอย่างนึงก็คงต้องรอดูรูปร่างหน่อยเพราะที่ผ่านมา ผมเห็นเจคต่อยกับนักชกญี่ปุ่นทั้งสองคนเนี่ย ร่างกายเจครูปร่างเจคไม่ได้เสียเปรียบเลยแล้วก็ความหนานะครับต่างๆนานาของเขาก็มาเต็มตลอด ก็เลยเป็นจุดสำคัญแต่ถ้าผมเป็นเสือคิมผมจะแก้เกมยังไงผมก็คงอย่างที่บอกครับไม่ต้องทำอะไรมากครับ ผมจะรอชิงดูก่อนถ้าชิงแล้วสู้ได้ผมก็จะชิง แต่ผมดูว่าความเร็วเนี่ยเสือคิมก็ไม่ได้เร็วกว่าเจคอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมเป็นเสือคิมจริงๆผมจะรัดกุมผมจะต่อยรัดกุมมากๆครับในไฟนี้แล้วผมจะไม่ประมาทเด็ดขาด รอจังหวะรวบหัวรวบหางแล้วก็เบียดตีเข้าไปเรื่อยๆเราเห็นแล้วว่ารูปการรูปเกมที่ผ่านมาของเสือคิมในการเจอกับนักชกไทยหรือนักชกต่างชาติก็ดีเขาชนะโอทิสแว็กเอิร์นชนะเดนิสเดมิคาปูชนะอเล็กซ์แพ้อเล็กเซ่บาริโกอะไรเงี้ยเพราะว่ามีไปพลาดโดนมงโดนแค่นั้นเองถ้าหากเกมที่เหลือ เสือคิมเนี่ยร่างกายที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆเสือคิมน่าจะผ่านได้การที่เสือคิมเพิ่งชนะซาเฟอร์ไซยิกมาในไฟท์ที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไฟท์ที่ง่ายหน้าบวมหน้าปูดกันหมดเลย แต่เขาแก้เกมครับ นั่นแหละฮะเป็นจุดที่เสือคิมอาจจะต้องมาด้วยแผนที่รัดกุมขึ้นไม่ต้องเจ็บตัวมากเหมือนไฟท์ที่เจอกับทางซาเฟอร์ไซยิกพยายามเล่นเกมให้รัดกุมชิงจังหวะกอดเบียดตี จะจะบอกว่าเฮ้ยอยากจะต้องต่อยให้ได้ใจแฟนมวยเหรอไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมกล้าพูดนะว่าฝั่งนู้นเขาก็ไม่ได้แค่ทำมวยเพื่อที่จะมาสู้เอาค่าตัวอย่างเดียวนะฝั่งนู้นเขาก็สู้ด้วยราคาต่อรองเหมือนกันเขาคงไม่ทำมวยไปแพ้นะครับการันตีครับยังคิดว่าเสือคิมจะกินได้ครับแต่ว่าวัดที่สภาพร่างกายของเสือคิมถ้าร่างกายไม่หลุดไม่หลวมไม่โบไม่เหนื่อยไม่ป่วยฟัดยังไงก็อยู่กอดยังไงก็อยู่เสือคิมมีโอกาสชนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับในมวยคู่นี้คุณคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ครับ Boxing Fandom เราคุยกันเรื่องมวยนะคุยกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเวลาที่มีมวยจะชกเราชอบมวยเราก็ร่วมพูดคุยกันเรื่องมวยก่อนที่มวยจะชกหรือว่าคล้ายๆกับคนที่เขาบ้าบอลนะเราบ้ามวยครับเจอกันที่นี่ที่สถาเจอกันที่นี่ครับ Boxing Fandom Fandom ของคนที่รักมวยชอบมวยกับผมบอล Boxing Fandom และขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับขอบคุณมากๆเจอกันคลิปต่อไปครับ